สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อย่าริอ่านดึงฟ้าให้ต่ำ ศรีสุวรรณซัดหมอวรงค์ปมปลุกกระแสถวายคืนพระราชอำนาจชั่วคราว หลังจากนายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรม แกนนำกลุ่มไทยภักดี และประธานยุทธศาสตร์กลุ่มไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กวรงค์ เดชกิจวิกรม ระบุว่า #ถวายคืนพระราชอำนาจชั่วคราว ค่ำคืนวันที่ 5 ธันวาคม เป็นภาพที่บ่งบอกชาวโลกว่า นี่คือประเทศไทย ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน พวกคบคิดต่างชาติเพื่อล้มล้าง เห็นแล้วต้องกลับไปคิดใหม่ หลังปี 2475 นับตั้งแต่คณะราษฎรปล้นพระราชอำนาจ ถามว่ามาถึงวันนี้ นักการเมืองได้ทุ่มเท เสียสละใช้อำนาจนี้เพื่อประชาชนหรือไม่ในความเป็นจริง นอกจากไม่แล้ว กลับเป็นผู้สร้างปัญหาทางการเมือง สร้างความเกลียดชัง ความแตกแยก โกงบ้านเมือง ทำผิดไม่ยอมรับผิด ที่สำคัญ อำนาจที่ปล้นมา ก็ไม่ถึงมือประชาชน เป็นแค่ผ่านมือเสี้ยววินาที ในช่วงเวลาเลือกตั้งเท่านั้นคำอ้างที่บอกว่าความเท่าเทียมก็เป็นคำสวยหรูที่นำมาหลอกลวงประชาชน แม้แต่นักการเมืองก็ยังไม่เท่าเทียม ส่วนใหญ่อยู่ภายใต้นายทุนที่ครอบงำพรรค วันนี้อำนาจที่ปล้นจากพระมหากษัตริย์จึงมากองอยู่ในมือกลุ่มนายทุนการเมือง และปัญหาประเทศก็เกิดขึ้นจากนายทุนการเมืองต้องการแย่งชิงอำนาจ เพียงแต่มีนายทุนบางกลุ่มมักใหญ่ใฝ่สูง อยากสถาปนาสาธารณรัฐแทนราชอาณาจักรวันนี้จึงเห็นกันว่านักการเมืองทำอะไรอยู่ กลุ่มหนึ่งจ้องล้มล้างสถาบันด้วยการสนับสนุนม็อบ3นิ้วเพื่อสถาปนาระบอบสาธารณรัฐ ส่วนอีกกลุ่มก็เน้นร่างรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อประโยชน์นักการเมืองและนายทุนพรรคไปสู่ครอบงำประเทศช้าๆทีละคำ เราเชื่อว่าที่มาของชนชาติไทยเกิดจากสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นผู้สร้าง และประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่าสถาบันท่านไม่เคยรังแกเอาเปรียบประชาชน ต่างจากนายทุนการเมืองที่เป็นต้นตอของปัญหา ถึงเวลาหรือยังที่ประชาชนต้องช่วยกันถวายคืนพระราชอำนาจชั่วคราว เพื่อออกแบบระบบการเมืองใหม่ ปลอดจากนายทุนการเมือง เพื่อประโยชน์ประชาชน และเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง จะอยู่กันแบบไหนดี 1. ให้แก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้ระบอบทักษิณกลับมาค่อยๆฮุบประเทศทีละคำ 2. จะยอม3นิ้วสถาปนาสาธารณรัฐให้พี่ล้มล้างสถาบัน ส่วนน้องจ้องฮุบที่ดินเจ้ามาหากิน 3. ถวายคืนพระราชอำนาจชั่วคราว ราชประชาสมาสัย ออกแบบการเมืองใหม่ให้ปลอดการครอบงำนายทุนการเมืองไปสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ล่าสุด นายศรีสุวรรณ จรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอ ถวายคืนพระราชอำนาจชั่วคราว เพื่อออกแบบการเมืองใหม่ การเมืองต้องแก้กันด้วยการเมือง อย่าริอ่านดึงฟ้าต่ำ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ